โอ้โห
ไม่แย่งใคร การ
เอ้าแล้วจะคุยบางกูทำไมนี่
เอาเดือดร้อนยังไง
เออ
เอา โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
ไม่เอา
คืออะไรโชว์กล้องหน่อย ว้าวเออ
โอ้ตัวเหี้ย มึงดิ ไม่มีคนเหยียบตัวเหี้ยด้วย ใครได้เหยียบ เหมือนปลาเลย
จะตายเลย
ไปไหน
ไม่รู้
ต่างประเทศ
เป็นไทยเนี่ย
ต่างประเทศรู้จักป้ายทะเบียนรถ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย นะคำใหญ่ วันกิน
ไม่เอาไม่เอา
เอา
อิ่มแล้วไม่เอา
วันหนึ่งสองสาม
ไม่เอาหนูอิ่มแล้วไม่เอา ไม่เอา
เอาใครทำ
มัน
เอากินไม่ได้กินไม่ได้กินเนี่ย
หนูกินแล้วหนูกินแล้วหนูกินแล้วไม่เอาหนูอิ่มแล้ว
วางยาหรือเปล่า
วางยาบอกว่า
ถ้าวางยาต้องขอของน้ำแล้วสิ อิ่ม
ตังค์ต้องฝาก โอ้ย
เอาคำนึง
ไม่เอาอิ่มแล้ว
เจ้าลองกันเอา เดี๋ยว
เออ
มีอยู่เก้าบาท
ยำมะม่วงคืออะไร
ฮะ
แม่บอกได้บอกอันนี้เลยพี่แม่นี่บอกอันนี้เลยเด้อว่าเผื่อไปบ้านแล้วพี่แม่ไม่อยู่เออไม่เป็นไรเราพี่จะหาตัวอย่างอยู่ว่ะเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่
ยำมะม่วง มามากินด้วยกัน แซ่บแซ่บแซ่บ เจ้าของช่องนะครับเจ้าของช่อง กินโชว์ อะไรวะวางกล่องอะไรวะ คือไงกล้องวะ อืม
เดินเข้าไปดูแล้ว
อืม
เขาว่างูระบาด งูระบาด
ตอบเลยกู
ต่อเขาส่งอะไร
สมัยนี้
เอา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 
หาได้
กู
เอออันแรก
เอออะไรได้เนี่ยมันก็บอก
โอ้
ก็เห็นเขาประเทศแล้ว <laughs> ปิดแล้วเขาอีก
เฮ้ย กูอยากมีแมวแล้วเชื่อฟังหนูนี่เกิน ลองดูกู
แต่อะไรจะทำน่ะ ร้อนน่ะนี่ก็ร้อนน่ะจำได้ แต่ถามไหมเออบอกว่าสามตายไปไหนไหนจำได้ไหม
เกือบจะถึงห้อง
แต่เขาเล่าอะไรกัน
เราจะ
บอกเขากินเหล้าหมอ รักตายไปเลย
กินให้หมด
บอกความจริง
กูอยากกินมาก
มันกินแต่เรามันกินแต่เราที่มันตายมันนั่งตายเนี่ยก็เรายังตั้งอยู่เลยว่ะ
ตายไปเฉยมันไม่เจ็บไม่ปวดมันไม่รักษา
มันไม่เจ็บไม่ปวดทรมานมันนั่งรับตาย
แซลมอนเหรอ นี่ไงไข่ ไข่อะไรไข่ไก่เหรอ
จะหลุดไปเอาไปเอาอะไรไม่ได้ไอ้ท็อปมันบอก
แล้วก็ชุบแป้งทอด
แต่ไม่มีทูบ
เนี่ย
ไม่โดน ไอ้ทูบกี่ทูบก็ไม่เห็น มีแต่ขวดเราตั้ง มีแต่ขวดเราตั้งแมวก็นอนอยู่ตรงมุม
อ๋อเดี๋ยวจำมาแล้ว
มันชอบ
ห้านาที
ฮะ
อีกห้านาที
ยังไง
เหรอ
ไม่ได้
กำลังไป
เธอโทรมาเนี่ย
อืม
เธอโทรมาเนี่ย
ไปบ้านเตย ไอตูนเข้าบ้านยัง
พี่ยาย
มาก็ลุงแจ้งคือยังไงงงเดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละ
ยาย
มานี่มานี่
นมค่ะนม
โอเค
หนูไปยกลังมาให้แม่ดิ
ไม่หนูนั่งอยู่บ้านแม่ต้องเข้าใจว่าเขาเปิดเพลงสาระ
มันเป็นไปไหนด่ะเข้ามาให้ยังไม่อยากได้ เดี๋ยวจะเอากินเองใช่ไหม
หนูไปยกนมลังมาให้แม่ดิ
แหมบอกแล้วบอกแล้ว
ถ้าไม่เอา
เดี๋ยวไปแค่นี้แหละ
ถ้าไม่เอาจะกินเอง
แม่ให้เราไปรับน้อง
อะไร
แม่ให้บ้านยายแม่ให้เอาน้องมาบ้าน
กิน
เอามาสีเขียวเลยมั้ง ไอ้นี่
ทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
ไม่เคยดูใครเลยใหญ่ๆขับรถไป
อืม
ทั้งผัวทั้งเมียทั้งกันไป
เด็กน้อยเด็กเล็กมันไม่ได้สนใจ
เจ้าทรมานลูกลูกมีนิสัย แล้วก็เรียกลูกเรียกหลานกันนะว่าเป็นนิสัย
บ้านใจที่มาแค่
อยากมีห้องน้ำแบบนี้
นี่แม่เคยพอลูก
ก็พี่หรอกเออก็พี่หรอก
เออแมว
โอ้ยเหี้ยตุ๊กตาโคตรเยอะไหม
ใหญ่น้องฝากฟัน
อันนี้อันนี้พี่แม่บอกเลยนะตะโกนเรียก
นี่คือว่าไม่รู้ว่าให้ใครยังไง
รู้แต่ว่าเขาฝากให้พี่แม่
ลูกหมอมาบอกฝากน้องหน่อยคุณแม่ว่ะ
เนี่ย
เออถ้าบอกว่าห้องผู้ใหญ่ยังไงเออเรียกมาเอาแต่ไหน
อ้าวกูไม่ได้มั้งคือตอก
เขาฝากไว้ตั้งแต่วันที่อะไรไปประชุม
เรียบเรียบเหมือนมึงเลย อ๋อมันกำลังชิมอาหารมองมองไม่เห็นน่ะ
แต่วันยันตั้งแต่วันที่จุดแล้วเนาะ
เรียบยิงโจ๊กนะมึง
แต่วันที่สี่
น่ารักมูมิมูมิ ไปตัวมายังจ๊ะ
มีพอรู้แล้วว่าเขาใหญ่เลยตะโกนเรียก
เว้ย
แม่งอกระจุนว่า แม่งอกระจุน
โอ้ยนานมากยายนั่นถือ
มีว่าไม่รู้ นี่
ถือ ถือโน้ตบุ๊กไปอันนึงแล้วก็นั่งทำงานสุมหัวกันอยู่สามผู้ช่วยอยู่เลย ผู้ช่วยหน่อยผู้ช่วยหมูสี่หมูห้าหมูสิบสี่สุมหัวกันอยู่ตรงนั้นแหละมันเพียงนั่น
พาผมพาขับรถ
ใช่ ไหนมาโอทมก็ยิ่งกลับมายิ่งแต่จะแห่ทำเลยนะโทรศัพท์
แล้วค่ะ วดอะไรวะ
ดาว ไปหายายทำเลยไป ไป
อ้าว เออ
เนี่ยมันจริงนะมึง
ว้าวสิ ว้าวเนี่ย
อ่ะไม่ไม่ใช่
อืม
ว้าว
พี่เติมไปแข่งบอลนี่ด้วยดิ
ว่าไง
ไม่รู้ แม่จันตามไปด้วย ถ้าได้ไปด้วยรอบนี้ รูปเต็มเครื่องกูแท้ แล้วส่งหน่อยจะไปรับน้องละ
เรื่องมาก่อน
มึงเจอกู
ช่องหนึ่งคนเลยเออ
คำเดียว
นางเอกนางนางเอกช่องเออประจำช่องนางเอกประจำช่องเออ เป็นนางเอกประจำช่องนะครับ
อีกอีกอีก
พอแล้ว
อาม
บักตกอีก
อย่าเปิดดังอย่าเปิดดังตัวนี้ลิขสิทธิ์อีก
อืม
<laughs> โอ้ แล้วอวดในโคตรเฟน ว้าย
ว้าย เอาทำไมมันกดช้าวะ
อาลิ A R I อ่านว่าแอ
อืม
ใช่ไหม A R I อ่านว่าแอ
นี่ไหนใครคือ
ใช่ไหมอ่านว่าอะไร อาลิ
เออ
อ่านว่าอะไร หน้ากูบอกอ่านว่าเอ กูงง กูบอกแล้วนี่มันเป็นอลิ เพราะว่า
อะไรนะอะไรนะ
รองเท้ามันเป็นรองเท้าที่หนูอยากได้แล้วหนูให้หน้าดูหน้าบอกว่ามันอ่านว่าแอ หรือเปล่า
ภาษาอังกฤษว่าไง เอ
A R I
อา อา
แปลว่าอะไร
อ่านว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าแอแต่หนูไม่เชื่อหนูอ่านว่าอาลิ
เอาสรุป
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเขาเรียกกันเต็มว่าอาลิใช่ไหม
เขียว
เอา
มามาอ่านว่าเอลิ
เนี่ย มันอ่านว่าอะไร อะไร
อะไร
อันนี้
เออ
ขวดนี้ กูชอบอ่านแบบเนี้ย มันติดปากไง แล้วกูให้ดูหน้าบอกหน้าปัดสล็อตอยู่หน้าบอกถ้าถ้า ถ้าถ้าคุยถ้าได้ก็คือซื้อให้เลยคู่หนึ่ง แล้วไม่ใช่คู่ถูกๆด้วยเป็นไง
อะไรคือสล็อต
สล็อต
อ่ะ อืม เค็ม
มาก สามารถจะกินชื่อตัวเองได้ด้วย ถ้าซื้อจากช็อปจะถูกกว่า กินน้ำหนัก
อืม อืม โอ้ย เอา
ออกแป๊บนึง กินเวลาฮึบเลย อาลี ฟังนะ
อยู่ข้างใน
ในบ้านค่ะ
อะไรนะ
อาริ อาลีมันคืออาลีแต่กูชอบเรียกว่าอาลี
อยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้านอะไร
ภาษาไทยบ้านๆเลยอาลีจบ
อาลี
อาลี
เออ
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็อาลี น่ากูอ่านว่าไงว่าแอ
อาลีอาลี แล้วเราเราชื่อเจ้าของภาษาอังกฤษเขียนออกไหม
ฮะ
ชื่อเจ้าของภาษาอังกฤษ เขียนว่าไง
S S L M O N ไซมอน
ฮะ
ไซมอนเพราะว่าเขาเรียกหนูว่าไซมอนชื่อแรกเกิดหนูชื่อไซมอน แล้วต่อมาแม่ก็แม่ตั้งชื่อว่ามอนแม่ตั้งชื่อว่าใบหมอนแต่ว่าคนทางฝั่งนู่นฝั่งบ้านฝั่งพ่อเขาเรียกว่าไซมอนหมดเลย
ลูกครึ่งเหมือนกันเถอะ
เขมรเลย
<laughs>
จบ
เขมรครึ่งไทย บ้าต้องครึ่งบกครึ่งน้ำดิ
อ้าวคำนี้ได้ชื่อไซมอน
เอ้ยครึ่งบกครึ่งน้ำทางมึง
ฮะ
อืมมันไม่ใช่ลูกครึ่งแต่ว่าทางบ้านพ่อเขาชอบเรียกว่าไซมอนไม่รู้ทำไมเขาถึงเรียกแบบนี้
คำนี้นะ ชอบ
บางคนก็เรียก
ชอบกินปลาไซมอนเนี่ย
มีหลายชื่อมากเลยกู
อะไรอ่ะ
ขนม
เอาอธิบายที่มา
อืมตุ๊กตา
อธิบายที่มาคำว่าไซมอนเนี่ย
ฮะ
อธิบายที่มาคำว่าไซมอนเนี่ย
ฮะ
อันนี้ไปหาข้อแซลมอน
แม่ไม่เอา
เอ้า
ก็ปลาแซลมอนไง
สายกระเซล
โทษทีครับ มีคนเรียกว่าหม่อนม่อนไซมอนเอ้ย เดี๋ยวแบแบหม่อนม่อนเมษา มันมีคนเรียกกูเมษาด้วยวันนั้นกูไปเป็นกรรมการตัดสินที่เอ่อ โรงเรียนอะไรแบบวะ มึงไงเขียว
ตัดสินอะไรกีฬาเนี่ย
ใช่หนูเป็นอยู่สายพละเขาเอาไปตัดสินกีฬาที่โรงเรียน ก็คอลีโรงเรียนอะไรวะทรัพย์เจริญ เรามีเด็กน้อยมาเรียกว่า
กีฬากีฬาอะไร
เป็นวิ่งกีฬาศูนย์
ไม่ประเภทกีฬากีประเภทกีฬาบอล
กีฬา
กีฬา วิ่งทันกันไหมน่ะ
ว่าคุยแล้ว
ไอ้ปรีเลย
ตอนแรกคิดยังไงไปเรียนพละ
ไปไหม ฮะ
คิดยังไงไปเรียนพละ
ตอนแรกอ่ะจะไปวิทย์คณิตแต่เกรดถามว่าเกรดตอนนั้นเขารับเกรดอะไรวะวิทย์คณิต
สองจุดห้าศูนย์ขึ้นไป
สองจุดเก้าห้า
ห้าศูนย์
กูได้สองจุดเก้าห้า มันเกรดที่ได้อ่ะมันเข้าได้ทุกสายแต่เลือกที่จะไปพละ
พี่
ชิบหายละ
ใคร
พี่หมอน พี่แม่
ไม่ได้ยินดอกหูหนวกไอ้เหี้ย
คือใคร
พี่หมอน
พี่หนูเอง
อ๋อที่ที่ป้าว่านั่นเนี่ย
ได้ดำ
ใช
ใช่
่
เอามือทับ
เขาไม่รู้เนี่ยอยู่เนี่ย
น่าจะรู้ เขารู้แหละถ้าแม่อยู่บ้านเขาก็จะรู้มีกี่ที่ที่หนูไม่ที่หนูจะไป ไปไปส่งหน่อยจะไปรับน้องละ
ก็เลยไปรับเลยว่ะ
ก็ไม่ให้พี่ไปรับหรอ
น้องตั้งสี่น้องตั้งสามคน เหนียวมันไม่ไปรับดอกนี่มันขี้ข้าน
สรุปแล้วเป็นลูกครึ่งกันเถอะ
คือคอมเมนต์
ไม่รู้ อยากกลับบ้านเกิดอ่ะอยากไปกรุงเทพ
อืม เกิดกรุงเทพเนี่ย
แม่คลอดอยู่กรุงเทพ แม่แม่ตั้งท้องตั้งแต่แม่อยู่กรุงเทพเราเหมือนว่าไม่รู้ว่าเขามาเขาคลอดกันกรุงเทพหรือเขามาคลอดกันนี่
อ้าว
เพราะหนูไม่รู้หนูยังไม่เกิด
แล้วพี่สาวเหรอ
พี่สาวคลอดกรุงเทพอันนี้ของแท้เลย
อืม
อยากเป็นเด็กกรุงเทพ จะไปไม่ต้องมากองแก๊ง วู้ มึง
อีกสามนาทีสามนาที
ตัวอย่างอ้วน
อีกสามนาที
เออ
ไป
ไม่ลอง
สามนาทีสามนาที
สามนาทีได้ยินไหมสามนาที
สามนาทีคืออะไร กูลุกแล้วนะไปแล้ว
สามนาทีได้
ไม่ถ่ายรูปอ่ะ
เอาเอาไอ้เอาไอ้นั่น
นี่กล้องอ่ะ
ไอ้ อะไรนะ บางน่ะวันเกิดใครวันเกิดวันนี้เนี่ย
เกิดมันเกิดพ่อ
วันนี้ใช่ไหม
Happy birthday ไปด้วย
อืมบ๊ายบาย โอเค
ได้ไหม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ
นี่ถูกไปหัวถือ
รับชมคลิปในช่องของมหาธีชาแนลใน
เรื่องเบิร์
คลิปนี้และก็คลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับ
นี่เนี่ย
ก็เป็นการพูดคุยนะครับกลั่นแกล้งลูกๆหลานๆนะฮะ
นี่เนี่ยตรงไหนวะ
นะที่มาเยี่ยมมาชมที่บ้าน
ง่ายเดียวกัน
ก็ นะนำมา เข้ากล้องนะฮะแต่ไซมอนเองก็ <laughs> อาจจะเขินอายไปสักนิดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการฝึกฝนให้ มีความกล้ามีความ มั่นใจในตนเอง ก็จะ นำมา ช่วยสร้างกิจกรรมในช่องนี้นะครับในคลิปต่อๆไป ก็ติดตามให้กำลังใจทีมงานพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ